สวัสดีครับ โหน่งพระ บ้านๆนะครับ 789 <coughs> สวัสดีกับเช้าวันศุกร์ที่ 20 นะครับ เนาะวันนี้วันศุกร์ที่ 20 นะครับ ก็สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้แบ่งปันนะครับพอดีเมื่อวานนี้ติดธุระไปธุระนะครับ ไปธุระคิดถึง <laughs> ถึงก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เราแบ่งปันพระกันนะครับ เป็นกรุพนมรอก หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมกรุพนมรอก หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพที่ไปสร้างบรรจุกรุในวัดพนมรอกนะครับ ก็ ผมมีมาแบ่งปันเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ พูดคุยกันแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกัน กรุวัดพนมรอกนะครับ ก็แจ้งข่าวสารก่อนนะครับ ข่าวสารก็ เป็นแนวทางที่ดี เป็นแนวทางที่ดีนะครับ เป็น อะไรที่ดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มนี้นะครับ เกิดขึ้นกับกลุ่มนี้ ก็อย่างเช่นก็คือ เมื่อก่อน เรามีนักวิทยาศาสตร์สายวิทย์สายวิทยาศาสตร์เนี่ยหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะกล้องพันเอ็กศักยภาพหรือว่าอย่าง สายตรวจสมเด็จอะไรก็เอาไปตรวจนะไปตรวจโลหะกันนะครับ ก็อยู่ในช่วงอายุอานาม 90 ปีถึง 100 ปีนะครับ 90 ปีถึง 100 ปี เพราะฉะนั้นความชัดเจนของกลุ่มนี้มากนะครับ ความชัดเจนของกลุ่มนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นความเป็นมาอดีต หรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์กันระหว่าง ศิษย์พี่ศิษย์น้อง เป็นหลวงพ่อเดิมเป็นคนสร้างโบสถ์นะครับผมชัดเจนแล้วล่าสุดเมื่อไม่กี่วันนะครับ ไม่กี่วันนะครับ ก็ เขาได้มีการแจ้งผลการตรวจสอบเครื่องซิมนี่เครื่องซิมนะครับ เครื่องซิมนี่เหนือกว่ากล้องพันเอ็กนะเหนือกว่าพันเอ็กอีก คือเป็นเครื่องซิมอิเล็กตรอน คือการตรวจหาอายุอานามโลหะนะครับผมนี่ได้ที่ได้มาตรฐานที่ระบบสากลที่ทั่วโลกยอมรับนะ เครื่องนี้นี่โอ้โหมูลค่าสูงเลยนะ ประมาณ10 ล้านไป20 ล้านขึ้นนะ17 ล้าน 17 ล้าน 17 ล้านขึ้นนะครับ เครื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในวงการการ วิทยาศาสตร์หรือว่าการพวกนี้นะครับเขาไปตรวจเนี่ยเขาไปตรวจหาค่าอายุอานามค่าส่วนผสม โลหะที่อยู่ในพระอยู่ในเนี้ยเขาจะชัดเจนนะเป็นเครื่องที่ได้รับความมาตรฐานได้เป็นระดับสากล ก็ได้มีกลุ่มของวัดพนมรอกเนี่ยได้เอาไปตรวจนะครับก็ เป็นผลที่น่าพอใจมากๆเลยนะครับมากๆเลยเพราะฉะนั้นอายุอานามอยู่ในช่วง90 ปีถึง100 ปีนะครับตรงเป๊ะมีมวลสารในการผสมโลหะทองผสมนี่เป็นโลหะทองผสมนะครับคือทองสำริดนะครับ นี่ที่มี ค่าผสมส่วนต่างๆนะ เทียบเท่ากับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับคล้ายกันมากในส่วนผสมทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นพระเขาใกล้ๆยุคกันนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ก็คือปี245กว่า245 55 50ถึง55นะแต่ของวัดพนมรอกนี่668นะ68นะโบสถ์สร้าง68เพราะฉะนั้นห่างกันไม่เยอะห่างกันไม่เยอะห่างกัน10กว่าปีนะครับ10กว่าปีเพราะฉะนั้นค่า วิวัฒนาการในการผสมในการทำโลหะเนี่ยคล้ายกันนะครับก็เป็นผลที่น่าพอใจนะครับนี่เพราะฉะนั้นก็ ขายข้อกังวลข้อสงสัยข้อกังขาไปได้เยอะมากเยอะมากนะครับใครไม่เล่นไม่เป็นไรใครไม่สนใจไม่เป็นไรนะครับแต่กลุ่มเซียนหลายๆคนอย่างที่ผมบอกอย่างเซียวัดนั่งอย่างเงี้ยอย่างที่คนไม่เคยยังไม่ได้ดูนะก็คิดไปต่างๆนานาพอได้ดูตัวจริงได้ดูโลหะจริงๆแล้วความเชื่อความศรัทธาจะเกิดขึ้นนะว่าโลหะเก่าจริงนี่โลหะเก่าจริงแล้วยิ่งความเป็นมานะไม่ว่าจะเป็นเหรียญทวีภาคีไม่ว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องไม่ว่าจะเป็นโบสถ์นะหลวงพ่อเดิมเป็นคนสร้างก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับชัดเจนมากขึ้นนะ มาก็เล่ากันพอสมควรคราวนี้เรามาดู นี่คือพระที่ผมแบ่งปันในวันนี้นะมีน้อยนะนี่แล้วผมก็แจ้งเลยแล้วว่า ตอนนี้พระมีน้อยนะครับพระมีน้อยมากนี่เลยนะครับมีน้อยเหลือน้อยมากเหลือน้อยมากแล้วก็พบเชอเนี่ย คนที่มีก็หวงแหนแล้วนะครับเพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาจะจำหน่ายในวันที่3เนี่ยโบสถ์แตก ในวันที่4กับวันที่5เนี่ยทางวัดเขาจะจำหน่าย 1,000 บาทนะตอนนั้นก็มีกำลังซื้อกันบางคน5องค์10องค์ใช่ไหมครับ ก็5องค์10องค์อย่างเงี้ย บางท่านมีเงินเยอะก็เป็นร้อยนี่บางท่านมีเงินเยอะก็หลายร้อยนะครับผมก็เนี่ยอยู่ที่ความศรัทธานะ 1,000 บาทพอทุกวันนี้ก็ พอหมดออกจากวัดก็เป็นธรรมดาของกลไกการตลาดนะครับเป็นกลไกการตลาดนะครับและช่วงนี้นะครับกระแสพระเริ่มแรงแรงแรงขึ้นเนี่ย การเช่าหาบูชาก็เริ่มขยับขยับขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นนี่ขยับขึ้นแล้วนะครับขยับขึ้นนะครับนี่และการที่จะหาพระอีกเนี่ยพระที่มีอยู่คนเขาก็ไม่อยากจะแบ่งปันออกมาแล้วแบ่งปันเขาก็เริ่มขยับราคาขึ้นมากแล้วเริ่มขยับขึ้นมาขึ้นมากแล้วเพราะฉะนั้น ผมแจ้งไว้ก่อนนะว่าผมแบ่งปัน 3,000 บาทเนี่ย นานมาแล้วนะก็คือเดือนนี้แหละเกือบจะทั้งเดือนเลยผมแบ่งปัน 3,000 บาทพอหมดเดือนนี้ผมจะแบ่งปันในราคาที่ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับผมจะขอขยับราคาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมให้ 3,000 บาท ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับพอเริ่มวันที่1ตุลาผมจะขยับแล้วนะครับเพราะว่าผมก็เหลือน้อยมากผมจะแบ่งปันคลิปนี้แค่10รายการ10รายการนี้นะครับในราคา 3,000 บาทนะครับผมกดติดตามเพิ่มเบอร์โทรผมก็ได้เพิ่ม ID Line ผมก็ได้แล้วเข้ามาพูดคุยกันแล้วเหมือนปิดเหมือนทุกๆท่านนะครับและที่สำคัญทุกรายการผมรับประกันพระแท้นะครับผมรับประกันพระแท้นอกเหนือจากพระคำพูดผมก็จะมี บัตร ที่ผมทำให้ระหว่างท่านกับผมที่ได้แบ่งปันกันนะให้ท่านสบายใจนะครับนี่บัตรรับรองพระแท้ หลวงพ่อเดิมนะครับนี่อย่างนี้เลยผมบอกประวัติความเป็นมาทุกอย่างอยู่ในบัตรแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่อย่างนี้ข้อ1ผมรับประกันพระแท้ 100% ข้อ2ไม่แท้ผมรับคืน 100% นะครับนี่ 100% เลยเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะ สบายใจได้เลยนะครับท่านไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับนี่ท่านได้พุทธคุณดีๆของหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมไปใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ก็เยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายเลยนี่ เยอะแยะ นี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถล้มแทงไม่เข้าเข็มฉีดไม่เข้าไฟดูดถูกหวยขายของดิบขายดีอย่างเนี้ยเนี่ยประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะเมตตามหานิยมมหาอุดเลยนะครับ ก็ปิดตามรายการเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่แบ่งปันพระผมไปบัตรผมส่งทำนะครับบัตรผมส่งทำ นี่เขาแจ้งมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับนี่บัตรเขาส่งทำนะ นี่เลยนะครับบัตรผมส่งทำนี่คือลงพิมพ์เลยนะลงพิมพ์เนี่ย นี่ผมจะส่งไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเยอะมากนะครับ เยอะมากเยอะมากส่งไป นี่เลยนะครับนี่แล้ววันนี้ผมถามนะครับว่าเมื่อวานเสร็จวันไหนครับเขาบอกรอวันนี้เขาตอบมาเลยครับ รอดีคิวก่อนนะคะก็โอเคนี่บัตรผมส่งทันเดี๋ยวผมส่งตามหลังให้ทีหลังนะครับได้ทุกท่านนะครับได้ทุกท่านขอบคุณมากมา เรามาดูภาพกัน นี่ รายการที่1เดี๋ยวผมส่งให้ดูทุกรายการเพราะมีน้อยนะ10รายการเลยปิดตามรายการนะครับนี่เลยพิมพ์นี้ <coughs> ตอนนี้พิมพ์ A เนี่ยได้รับความนิยมมากเลยนะครับพิมพ์นี้เพราะว่าพิมพ์นี้นะที่มีประสบการณ์ทุกๆพิมพ์คือพิมพ์นี้ทั้งนั้นเลย <coughs> ไม่ว่าจะเป็นไฟดูดแทงไม่เข้าถูกหวยนะ เข็มชงเข็มฉีดนี่นะพิมพ์นี้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ตรงเน้นคาบกุด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ โอ้ยโทษทีโทษที แล้วก็เป็นคราบกรุเลยนะไม่รู้ว่าเขา ไปได้ความนิยมมาจากไหนนะนี่น่าจะมีเซียนท่านหนึ่งนะเขามาให้ ตามที่ได้รู้มานะมีเซียนท่านหนึ่งละมีเซียนท่านหนึ่งเขามาแอบเก็บกันนะ มาแอบเก็บเขาพยายามคว้านแต่ที่มีกรุนะครับที่มีคราบกรุ นี่เดิมๆได้เขาเอาความเดิมนะ เขาเอาความเดิมๆที่เป็นคราบกรุเพราะว่าเป็นผ้ากรุนะครับยิ่งมีคราบดินคราบแคนไซต์ออกไซด์ นี่ที่เป็นกรุสวยๆนะนี่ก็ เขาคว้านไปนะตามที่รู้มานะ เดี๋ยวผมส่องให้ รายการที่หนึ่ง นี่เลยนะครับ นี่เลยหน้าตาชัดเจนนะครับหน้าตาชัดเจนนะ นี่เลยนะครับมีปากมีตาชัดเจนต้องเอาแปรงปัดนะถึงจะได้ชัดเจนนะอันนี้เป็นคราบกรุคราบเดิมๆเลยอยู่นะครับยังมีดินมีกรุเดิมๆมีไขเห็นไหมสนิมคงสนิมเขียวขึ้นนี่สวยงามนะครับมีออกไซด์มีคันไซด์นะ นี่เลยเพราะฉะนั้นความชัดเจนเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งตัวเครื่องซิม ผ่านนี่ก็มันก็ผ่านอยู่แล้วแหละพันเอ็กผ่านแต่ซิมผ่านแต่ความ มาตรฐานความสากลมันเยอะขึ้นไงครับเยอะขึ้นนะครับว่าโลหะถึงเพราะฉะนั้นเมื่อโลหะถึงยุคนี่การบรรจุกรุก็สอดคล้องกับวัด2468นะครับ2468เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้เลยสบายใจได้เลยนะครับนี่3,000 บาทรายการที่1นะครับผมแบ่งปัน มีโอนมีปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทางปลายทางผมบวกเพิ่ม100 บาทนะครับ <coughs> ปลายทางผมบวกเพิ่ม100 บาทนะครับเพราะว่าเป็นค่าเก็บของไปรษณีย์นะครับผมก็วันนี้มีพิมพ์ A ยอดนิยมเลยนะพิมพ์ A ยอดนิยมฐานสูงยอดนิยมคือพิมพ์ A พระเขาจะแตกกลุ่มออกมาพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับแล้วก็มีพิมพ์ลูกกระเดือกเป็นพิมพ์หายากกันนะครับ นี่เลยตอนนี้พิมพ์ลูกกระเดือกนี้หาไม่ได้แล้วนะครับราคาวิ่งขึ้นไปสูงมากราคาวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับนี่นำหน้าธรรมดาไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ใครมีก็โชคดีไปนะครับบนราคาเบาๆนี้ผมแบ่งปันถึงแค่สิ้นเดือนนะครับถึงแค่สิ้นเดือนนะครับถึงแค่สิ้นเดือนนี่เลยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะนี่พิมพ์ A ฐานสูงนิยม นี่มีคราบกรุคราบเดิมๆนี่ตอนนี้ได้ความนิยมมากนี่ได้กระแสได้แรงได้ความนิยมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นผ้ากรุเนาะเขาต้องเอาคราบกรุนี่คราบไขคราบออกไซด์อะไรอย่างนี้นะผมตามที่ผมคิดนะ นี่เนื้อหาโลหะดูง่ายนะครับดูง่ายนี่เลย นี่เลยนะครับนี่หน้าตาชัดเจนนะมีลูกตรงลูกตามีปากนะ นี่ชัดเจนผิวพรรณโลหะดูง่ายเดี๋ยวผมเช็ดกล้องก่อนรู้สึกจะมัวๆ ก็แบ่งปันกันได้นะครับแบ่งปันกันได้ราคาเบานี้ 3,000 บาทนี้มีให้ถึงแค่สิ้นเดือนนะครับ ผมมีถึงให้แค่สิ้นเดือนนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับนี่ RO นี่ชัดเจนขึ้นนี่เลยนะครับดูโลหะนะครับ พระแท้ดูง่ายดูง่ายโลหะแท้ๆดูง่ายๆนะครับนี่ดูฮะเขาจะเก่า นี่เลยนะครับ นี่ มีเกล็ดมีออกไซด์มีแคนไซต์นี่มีคราบกรุคราบดินนะครับ นี่มีความเก่า ชัดเจนครับชัดเจนพระแท้ดูง่ายรับประกันแท้ทุกรายการนะครับผมมีบัตรรับรองให้ด้วยสบายใจได้นะครับดูนะสนิมคงสนิมเขียว ขึ้นสวยงามนะครับโลหะนี่ดูดิ ดูความเก่าของโลหะนะครับนี่ดูง่ายนะดูดิโอ้โห สบายตานะครับรายการที่สอง <coughs> เพิ่มไลน์ผมเพิ่มไลน์ผมแล้วก็ เพิ่ม ID ไลน์ผมเบอร์โทรก็ได้เพิ่มได้ดูไลน์กันนะครับทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันดูภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้วยนะครับ มา2ละ3ครับนี่เลยนะครับ ของดีมีน้อยนะครับผมเริ่มแบ่งปันน้อยลงน้อยลงนะเพราะว่าของหายากขึ้นนะครับพระหายากขึ้นราคาก็รีบวิ่งขึ้นความนิยมก็สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นราคาเบาๆนี้ผมมีให้ถึงแค่สิ้นเดือนนะครับ ถึงแค่สิ้นเดือนนะพอเริ่มวันที่1ปุ๊บ ผมจะเปลี่ยนราคาแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีใครที่ยังอยากได้ในราคาเบาๆก็รีบปิดได้เลยนะครับรีบปิดได้เลยนะครับนี่หน้าตาชัดเจนนะครับปากจมูกเอาแปรงปัดในคมกริบเลยเนี่ยมีไหมมีดินมีอะไรเขาอุดอยู่นะครับ นี่เลยรอยวงรอยปากจมูกชัดเจนโลหะแท้ดูง่ายนะครับสบายตา ได้ความเดิมๆได้ดินเดิมๆได้ดินใต้โบสถ์ไปด้วยเลยนะครับนี่กรุนี่ความเดิมๆนะตะคุงตะไคร้ขึ้นมาเห็นไหมสวยงามนะครับ นี่คราบออกไซด์คราบแคนไซต์นะครับสวยงาม รายการที่3ครับ รายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยมเนี่ยพิมพ์ยอดนิยมเลยนะครับตอนนี้เขาเรียกพิมพ์ยอดนิยม เพราะกำลังได้รับความสนใจมากๆเลยนะครับยิ่งเป็นพระที่มีคราบกรุเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้เลยนะ ที่เป็นคราบกรุคราบเดิมๆมีแคนไซต์มีดินเนี่ยโอ้โหนิยมมากเลยนะครับตอนนี้นี่ มีหลายท่านนะครับเช่าหาผมไปเอาไปแบ่งปันไปออกต่อกันเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับนี่และทุกรายการผมรับประกันพระแท้นะครับผมรับประกันพระแท้สบายใจได้เลยนะครับสบายใจได้เลย นี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับสวยงามนะครับนี่เลยอ่ะรายการที่4ไม่ต้องส่องเลยนะกล้องมันมัวนะ 3,000 บาททุกองค์นะครับทุกรายการ อ่ะนี่เลยนี่ดูอย่างนี้เลยเนี่ยหน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับคราบดินคราบกรุคราบโลหะ โลหะดูแท้นะครับดูแท้ดูง่ายดูสบายตาเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ผมรับประกันพระแท้ทุกรายการผมมีบัตรให้ด้วยนะครับนี่อ่ะ นี่เลยนี่เลยอยากให้ดูไหนเพิ่มลงเพิ่มลายผมมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆได้ดูกันชัดๆเลยนะครับนี่อ่ะชัดเจนนะหน้าตาปากจมูกเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ นี่สวยงามนะครับนี่คราบดินคราบกรุคราบแคนไซต์ออกไซด์นะ นี่เลยนะครับนี่ดูโลหะดูง่ายนะครับดูง่าย นี่พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์ยอดนิยมดีกว่าผมเรียกตอนนี้กำลังยอดนิยมเลยอ่ะ รายการที่5นี่เลยนะครับ รายการที่6ครับนี่โอ้โหเป็นไงครับ ความเดิมๆนะความธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับดูโลหะนะครับดูง่าย นี่ได้ดินได้กรุนะครับเดิมๆไปด้วยนะครับนี่เลยไม่ได้ผ่านการล้างอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สวยงามนะครับนี่ เลย ชัดเจนนี่เลยชัดเจนเนี่ยผมไม่ต้องลงกล้องก็ชัดเจนเลยนะดูดิ นี่สวยงามนะครับ รายการที่6ครับ รายการที่7ครับนี่ นี่ดูนะครับสวยงามนะครับนี่ดูโลหะนะครับ นี่ดูความเก่าดูคราบกรุดูเคนไซส์นะครับดูตาดูปากดูจมูกนะครับสมบูรณ์ โลหะดูง่ายนะแท้ดูง่ายนะครับสบายตานะครับไม่มีอะไรเครื่องตาเลยล่ะ นี่เลยนะครับ นี่ชัดเจนนะครับชัดเจน ชัดเจนนะครับนี่ รายการที่7ครับ นี่ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท มีโอนมีปลายทางนะครับโอนก็ 3,000 บาทถ้าปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทนะครับนี่เลย รายการที่7ครับ รายการที่8นี่ดูนะครับ ดูสนิมขึงสิ่งนิมเขียวดูโอ้ดูดิตะไคร้ตะเคยเขียวขึ้นมานี่สวยงามนะครับสวยงาม นี่อย่างนี้ดูดิครับโอ้โหดูดิครับ ดูความเก่าของโลหะนะ นี่ชัดเจนนะครับชัดเจนนี่หน้าตาปากจมูกชัดเจน นี่เลย รายการที่8ครับ สวยงามนะครับสวยงาม รายการที่9เป็นพิมพ์บีนะหน้าฝรั่งนะครับนี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับสวยงามนะครับนี่ เห็นไหมครับมีหน้ามีตามีปากมีจมูกชัดเจนนะ นี่คือพิมพ์บีนะครับพิมพ์บีหน้าฝรั่งนะเห็นไหมครับสวยงามนะครับสวยงาม นี่หน้าปากจมูกชัดเจน พิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับนี่มี2รายการนะครับอ่ะ นี่รายการที่9พิมพ์บีนะครับหน้าฝรั่ง รายการที่10ครับ นี่เลยนะครับ นี่พิมพ์บีหน้าฝรั่งสวยสดงดงามนะครับรูหงรูหะดูง่ายสบายตานะครับ นี่หน้าตาชัดเจนนะครับหน้าตาชัดเจนนะครับนี่ นี่เห็นไหมมีตามีปากมีจมูกชัดเจนเดี๋ยวผมต้อง ถอยซูมลงไปหน่อยนะ จะได้เห็นชัดๆนี่เห็นไหมครับ นี่ชัดเจนนะ นี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับ นี่เลยพิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับสวยงาม นี่ดูคราบกรุคราบดิน นี่เลยสวยงามนะครับสวยงามนี่รายการที่10นี่ดูอย่างนี้ดูหน้าตานะครับเห็นไหมครับหน้าฝรั่ง นะมีหน้ามีตามีปากมีจมูกชัดเจนนะครับนี่สวยงามนะอย่างนี้นี่สวยงามแล้วนะครับ นี่ หน้าฝรั่งนะพิมพ์บีโอเคมี10รายการนะครับทุกรายการรับประกันพระแท้นะครับ รับประกันพระแท้ดูย้อนหลังดูอะไรกันได้นะครับและเบอร์โทรเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์กันมีบัตรรับรองให้นะครับสบายใจนะครับท่านเช่าหาไปเงินท่านแท้พระผมก็ต้องแท้นะครับเพราะฉะนั้นผมแบ่งปันพระแท้นะครับ <coughs> มาเสริม อันนี้เป็นมีดนะครับเป็นมีดคู่โบสถ์นะครับนี่เป็นมีดคู่โบสถ์เลย โบสถ์100 ปีนะครับคือโบสถ์พนมรอกนี่แหละโบสถ์วัดนี้แหละโบสถ์พนมรอกที่แตกกรุนี่แหละครับนี่เป็นมีดนะครับนี่คู่โบสถ์เลยนะครับเขาเขียนเป็นมีดโบสถ์100 ปีนะครับนี่ ที่มาของเหล็กดีมากนะเป็นเหล็กฐานพระประธาน นี่มีโค้ดนี่เรียบร้อยเลยนะครับมีโค้ดวัดให้ด้วยเป็นมีดนะ เป็นมีดนี่เลยนะครับนี่มีดคู่โบสถ์100 ปีนี่เลยนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะ สวยงามนะครับนี่สวยงาม นี่เลย นี่ปลุกเสกในวาระที่หลายวาระเลยนะนี่หลายวาระเลยนะครับ นี่เป็นมีดนะครับ นี่มีดคู่โบสถ์ นี่มีดโบสถ์100 ปีนะครับนี่เลยนะครับมีโค้ดเรียบร้อยเป็นโบสถ์พนมรอกนี่แหละเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กฐานพระประธานนะ เหล็กฐานพระประธาน100 ปีคิดดูแล้วกันว่าความเข้มขลังจะขนาดไหนครับ <coughs> ความเข้มขลังจะขนาดไหนนะครับ <coughs> ผมมีอยู่15ชุด ผมแบ่งชุดละ 1,500 บาทได้2เล่มนี้เลยนะครับได้2เล่มนี้เลย นี่ได้2เล่มนี้เลยนะครับผมแบ่งปัน 1,500 บาทส่งฟรีนะครับส่งฟรี นี่เป็นโบสถ์เป็นมีดโบสถ์100 ปีนะครับเป็นมีดโบสถ์100 ปีนะครับควรคุณค่าแก่การเก็บนะของมันต้องมีนะคู่กันนะครับของมันต้องมีผมแบ่งปันคู่ไปเลยนะครับคู่ไปเลยนี่เลยนะครับในราคา 1,500 บาทนี่ 1,500 บาทนะครับส่งฟรีครับผมนี่เลยนะครับ โอเคใครสนใจทักเข้ามาแบ่งปันกันทักเข้ามาแบ่งปันกันนะครับนี่เลย นี่เบอร์โทร ID Line นะครับเบอร์โทร ID Line ขอบคุณมากๆสวัสดีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ